โอ้โห หัวฟู สวัสดีค่ะหัวฟู หนาวไหมพราว พราวหนาวไหม
ไม่หนาว
ไม่หนาวจริงเหรอ แม่กับพ่อหนาวอ่ะ ไปค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน วันนี้เราจะไป ดักหนูกันนะคะ ไป โดยมีน้องออกัสแล้วก็พีพีไปด้วย
น้องใส่เลยจีน่ะ
เลยอ่ะ
อืมตลอดเลย
เลยจะมาจะจะตัวแก
你吃你家里都落错吧？你你接到不吃啥吧？你就嘛，这少不点。
ไป หนาวไหม หนาวไหมคะ
你要不加少不点嘛就。
ไปค่ะ โอ้บรรยากาศเช้านี้หนาวไหมกัดหนาวไหมครับ
นี่ไม่ร้อน
ร้อน เด้งของพี่บัวโตน่ะ ดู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  ควายกลับมาแล้วกลับมาแต่เช้าเลย บรรยากาศดีมาก
ว่าไม่จะไปกับพี่ๆสองคน
ไม่ ให้ลูกไปด้วย
ไม่ไปกับพี่ๆสองคนนะ
ลูกทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
เออ
นู่นควายอยู่นู่น ควายอยู่นู่นกลับมาแล้ว นี่ค่ะเราเจอสมุนไพรค่ะทุกคนเวลาเข้าป่าก็จะ รู้จักสมุนไพรนะคะปกติชู อาเกนอะไร
ปอเลย
ขับเลือด
ลูกโกปะปะอ้อกู
อันนี้คือเป็นยาสมุนไพรนะคะพี่ๆรู้จักกันไหมที่บ้านพี่ๆเออเพื่อนๆเองหรือเปล่าคะ นี่ค่ะใบมันก็จะเป็นลักษณะนี้นะ
哎，个说就皮来个说。
อันนี้เป็นยาแบบว่าแก้ขับเลือดนะคะเนี่ย ถ้าเรากินแล้วแบบข้างในเรามันจะร้อนอย่างเงี้ย พวกขับเลือดนี่ อันนี้เขาปลูกไว้นะ ยายที่เสียไปแล้วอ่ะปลูกไว้ ตอนเช้าบรรยากาศก็ประมาณตอนนี้คือเดินขึ้นมาร้อนมาก กัดร้อนหรือยังลูก อ่ะ เล่าแล้วพี่นะ โอ้น้ำใสๆดิ น้ำเย็นไหม ที่บางหัวเคียมแต่ อันนี้มาดูว่าแม่ดัดหนูไว้เมื่อวานได้หรือเปล่านะคะ ดึงไปแล้วหนึ่งอันไม่ได้ค่ะ เนี่ย ฮะ
บาร์นี่ ดิ้น
ไม่ได้
จะทำ จะทำอะไรนี่อดีต
อืม
นี่ไงอีกว่าไงอีก นี่ อย่าพูดหน่อย
บรรยากาศสดชื่นมากตอนเช้าแบบนี้ มาเดินตรงนี้ เอา <laughs> ระวังตกนะ ได้ไหมได้ไหมกัด โอ้ ได้แล้วหนึ่งตัว นี่เจอแล้ว เนี่ยอันนี้ดิ ไม่ได้ อยู่แบบเป็นโค้งเลยค่ะ อยู่ตัวอ๋อค่ะ มา
เนี่ยลุกแชร์ลุกได้เนี่ย
เออ อบเหรอ ไม่ได้อีกแล้ว
ลูกหาไม่เจอเลยจิ
เอาบาชาวะ ฮะ ไอ้ เปียกไหม ชุบอ๋อ
ไม่ยอมเลย
ไม่ได้เลย
ได้ไหม
ไม่ได้เลย ป่าเลยแบบ ป่าเยอะแยะป่าเยอะแยะป่าเยอะแยะ ไม่ได้เลยค่ะ เสร็จยัง เหลือเนี่ย ด่าไว้สิบกว่าอันได้กี่ตัว ได้หนึ่งตัว มาขึ้นมา ไอ้คนเท่ของแม่มา เร็ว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 มาแล้วนี่นะดื้อน่ะ
โอ้
นี่ดื้อ
อืม
ใช่ไหมดิเชดื้อชิ
ใช่เลยชิควบเลย
ชิครบเลยนี่
บาดดูแม่อืม
นี่ดื้อแม่
แต่ว่าจะดีกว่าอย่างนักตัวกันดูดูเสดูว่าบ้าก็มุก
ได้ตัวหนึ่ง
แต่น่ะปะฮักปวดอะปะเจ็บปะตอนละบะเกลบะอาซาพาลุกเลยเนี่ยเจ็บแบบตอนละบะเกลนักเกล นักเกลเนี่ยมาใส่ลองไป บะกอละเกล แต่ก่อนเนี่ยคุย
พี่มากันเนี่ย
แต่เช้าก็มัวว่าน่าจะตัวนั้นดีดีดีบ้า
พี่
เฮ้ยพี่ชอบมือพี่ชอบ
เอ๊ะอยู่
ชิวชอบดิ
พี่มากัน
เก็บใส่กระเป๋า แต่จะออกก็ต้องเอาอันนี้ลงก่อน อี ตรงนี้เดี๋ยวดูโพชิไง
นี่มากันเนี่ยเองเนี่ย
เตรียมถุงมาใหญ่มากค่ะได้หนึ่งตัว
พี่มากันเนี่ยเอง
มานาเอะ
พี่มา จ้า
你上网อี อีเดนโอเวโกดิบ้าเคว คิดเสือเขา
ไปกลับบ้าน
อ่าคิดเขาเลยดิ ปาจีลอเดอูเดดี พอปาลาจี ซโพฮี อาลอคอเลตา เจอ ลอคอเล ตาเจอ เล ตคูเลนบา นา เสือควานุสานุสาโซ สานุสาโซเน สาวพระบาทจู นอ ขอเลือ นอ
นี่จะปูกันไหมนะ
นอ จีลอ ขอเวคือปา สี นอ ล คอนดูโทชา โทชาเจลา
อืม อืม
ขอดูบาเจโอเล
อืมก็เตเลย เตเลยนี่
นี่คือสัตว์ของเรา
หมูสกเสียได้ไหนมาให้มันมาเนี่ยกัน
โอ้สมัวไปเกะกับมันจะลง
สกเสียแค่นี้เด้อ โหมาโอเต็มเลย
โอ้ย ตอนนั้นแต่จูล็อกแต่ไม่ได้จูล็อกขวบอ่ะ
ดูดิ มาให้แกหน่อยอันที่แกเนี่ย
ไม่จะสั่นในอีบลันเนี่ยจะก็รู้ จะไม่หาดกูเป็นนันตอนนี้กูสั่น ลูกกูกูตัวบลันก็สั่นทอ
นี่ นี่你瞧吗？
ฮอดมาดิ
ว่าพูดกับสกสารอะไรเนี่ย เอ้าที่นี่ไม่มีห้องน้ำแล้ว
แล้วก็ไปสิ้นปนามหาบลันอีกหมด
ดูบ้านหลังเดียวค่ะอันนี้ อันนี้สภาพ เอ่อบ้านหลังเดียวนะคะ
มาลาเดียวจะหมูหรือกันแกนี่
บ้านหลังเดียวแม่อยู่คนเดียว นี่
这瞧不灵，你这瞧吗？
โอ้
แม่เลี้ยงไก่ไว้เลี้ยงหมู
ถ้าเป็นสิที่ชอบทำนาบอกนี่
มันจะอะไร
อ่าจะสำเนียงที่จะมีที่มันใจได้เลย
มันจะเหรอ
เข้าใจ
เอาชาชา
จี้ชอบเออ
แล้วหมุนหมุนไปทอมหาเจ้าชี
อ่าต่างงงไป
มันอยู่ไปอะไรล่ะ
อยู่ในบ้านก็ไปเลย
เออทอ
เดี๋ยวไปโจ้หรือวะ ไปเต้นี่หรือวะเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ก็เป็นอะไรแต่ดิอามูว่าเซบีเนาะว่าเซชีเย่แต่กันนี่เนี่ย โอ้ผู้ผู้เละ ไอ้คลาสซีมาเวลาเขาไปเทเนี่ย โอ้ผู้ผู้จะใส่กันเนาะ
พี่มีกินหนอกกูกลัวผม
อืม
เอากู
เราก็พูดสิตัวนี้มันจะพูดแล้วก็ออดเบียกัน
บ้านหลังดีอะ แม่อยู่คนเดียว
พี่จะให้เรา
อะไร เรื่องนี้ให้
ต้นมะยม
ที่ที่คนนี้จะมีแต่มีเที่ยวหรอแต่บัตรเชี่ย
สูงแล้ว หมูตัวใหญ่แล้วนะเนี่ย นี่สมือว่าเปรี้ย
โอ้ปากกีไข่ซ้ำ ที่เราครับจีมือมัน ก็ดอนน่ะเซ่สิโอ้บุญขอเทวะทั่วชา
อีดูมันนี่ได้ใช่ไอ้ถอยถอย
ตัวตอนนั้นเนี่ย แล้วเขาตั้งแล้วเขานี่ มันก็ปล่อยให้ปล่อยสวมเยอะจริง
โอ้โหไอต่อว่า เดินเข้ามาอัดถูกกันเราต่อเลย
ๆนี่ก็ยันบอกโอ้แต่มีไหน
โอ้โหบ้านหลังเดียวสภาพ
พอเยอะสามียาดูอ่า
กี่ชอนเนี่ยแต่ก็แต่ก็กันมา เดี๋ยวไปดูที่เขาได้หนูกี่ตัว โอ้
你这个那个大个的么？
ที่
嗯，你快点的哎，嗯，你过来，
โอ้ดูหนู
哦，是了呗。
สามีเยอะว่ะอีสามีเยอะได้กว่าเลย อันนี้ข้าวไร่ค่ะอันนี้ข้าวไร่ที่ได้มา แล้วหนูแทะ
ผมพ่ออยู่ที่
ไม่มีคนอยู่ไงบ้านหลังเนี้ย
โดนออกมาให้
สภาพก็จะประมาณนี้นะ
ไม่ได้ไปเลย ทุกคนที่ที่ตัวเรื่องสั้น จะไม่เกี่ยวจะจบจบใจจะบันเดือดที่นี่
พี่จะเล่นเกมพัฒนาปีเขา
ลูก เก็บไว้อยู่ตรงนี้
โอเคดิ เล่นเกมพัฒนา
อืม
เจอดิ
โอเคกินน้ำกินน้ำเสร็จแล้วก็ ลงไป มอสักทีละเอาทีอะ